อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้นะครับตั๊กแตนที่พ่อพงษ์เลี้ยงนอนในบ้านเป็นคืนที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตั๊กแตนปาทังก้าครับ พ่อพงษ์เลี้ยงในบ้านครับ เพราะว่าฝนตกครับฝนตกมา ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่ามันไม่มีแดดครับ ก็เลยไม่ได้ยกออกไปข้างนอก ก็เอาไว้ในบ้านนี่แหละเปิดไฟ ให้แบบนี้ทั้งวันเลยนะครับ อันนี้เป็น คอกหรือว่ากรงเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ขนาดกว้าง1 คูณ 2 เมตรครับ เลี้ยงตั๊กแตน1 ขีดนะครับ อันนี้เป็น รุ่นใหญ่ของพ่อพงนะครับพ่อพงเลี้ยงมาก็ตั้งแต่ตัวแรกที่ออกจากไข่ ก็ได้วันนี้ก็เป็นวันที่20แล้วนะครับ20 วันแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เห็นตัวตั๊กแตนออกมาจนถึงวันนี้ก็20 วัน นี่ครับ เปิดไฟก่อน ส่องให้เห็นนะครับตอนนี้มันกำลังกินอาหารนะครับ วันนี้ก็อยู่ในบ้านนี้ทั้งวันแต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ นี่ อาหารที่ให้ในวันนี้นะครับก็จะมีอันนั้นเป็นใบไผ่นะครับ ผมลองเอาใบไผ่มาให้กินเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไม้ไผ่ไล่นะครับ หน่อไม้คายหน่อไม้ไล่นะครับพอดีว่าผมไปเห็นใบมันอ่อนๆผมก็เลยลอง เด็ดมาให้ตั๊กแตนกินดูนะครับมันก็กินเยอะอยู่นะครับเนี่ยครับ กินอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ที่ผมตัด ใบออกมาลองให้กินนะครับ ก็กินดีครับ ส่วนด้านในนะครับเป็นใบกล้วยครับ ใบกล้วยก็จะมีทั้งกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ใบกล้วยเนี่ยใบเขียวๆที่เราเห็นอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ใบเขียวๆหนาๆนี่จะเป็นใบกล้วย สุกเขียวอะครับลูกใหญ่ๆอะครับ นั่นนะครับที่เป็นลูกใหญ่ๆครับ มันก็กินนะครับใบจะหนาหน่อยนะครับไม่เหมือน ใบของกล้วยน้ำว้าครับ ใบกล้วยน้ำว้านี่มันจะกินดีอยู่แล้วนะครับใบอ่อนใบแก่มันก็กินหมดเลยครับใบกล้วยน้ำว้า อันนี้นะครับเป็นหญ้าที่ผมถอนวัชพืชนะครับออกจากพืชผักเรา นะครับผมก็มาล้างรากนะครับล้างรากแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนิดหน่อยนะครับ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนิดหน่อยก็เอามาวางไว้ก็กินดีอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม นะครับเช้ามานี่เกลี้ยงหมดเลยนะครับก็เหลือแต่ทางรากนี่แหละนะครับ ตอนเช้ามา อันนี้หญ้าอันนี้นี่ผมให้กิน มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมถอนหญ้า ตามบริเวณข้างบ้านเนี่ยผมก็เอามาให้ ตั๊กแตนกินนะครับ กินดีอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ทางโน้นนะครับก็จะเป็นใบไผ่เห็นไหมครับนะครับใบเขียวๆอยู่นะครับ อันนั้นเป็นใบไผ่ เป็นหน่อไม้ไล่หน่อไม้คายอะครับ นี่ นะครับ ที่ผมเอามาให้กินมันก็กินนี่นะครับก็คือ ตั๊กแตนนะครับวันนี้นอนในบ้านนะครับ นี่ อยู่ใบมะพร้าวนะครับก้านมะพร้าวที่เอาไว้ให้มันเกาะ ลอกคราบนะครับก็เกาะเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นะครับด้านบนก็มี นะครับ นี่ครับด้านข้าง บางตัวก็กำลังลอกคราบนะครับ ลอกคราบใส่เสื้อกั๊กครับ นี่ มือยื่นเข้าไปให้ดูด้านในนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม มันเกาะนะครับ เยอะมากเลยครับบางตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะอย่างตัวนั้นนะ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ตัวแรกๆที่มันออกก่อนเพื่อนเมื่อ20วันที่แล้วนะครับมันก็จะตัวใหญ่นะครับ ส่วนตัวที่ออกทีหลังนะครับก็ห่างจากตัวแรกที่ออกเนี่ย เป็นอาทิตย์ก็มีนะครับท่านผู้ชม กว่ามันจะออกจากไข่หมดมันก็เลยตัวโตไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็ยังตัวเล็กๆอยู่ครับบางตัวก็ตัวใหญ่แล้ว นะ มันก็เลยตัวไม่เสมอกัน นะดูตรงนั้นนะครับมันเกาะอยู่เนี่ย มันเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์ที่เราเปิดแฟลชส่องเข้าไปเนี่ยมันยิ่งชอบนะครับมันจะนิ่งเลยเห็นไหม ถ้าปกติแล้วถ้าเรายื่นมือเข้าไปเงี้ยมันก็จะแตกกัน ออกกระจัดกระจายเลยนะครับนี่ เรามาดูตั๊กแตน กินอาหารยามค่ำคืนนะครับในบ้านนะครับ เลี้ยงในบ้านได้2 วันแล้วนะครับท่านผู้ชม วันพรุ่งนี้รอลุ้นนะครับว่าจะมีแดดไหม ถ้ามีแดดนี่ก็จะยกออกไปข้างนอกนะครับให้มันได้รับแสงแดด นี่ แต่วันนี้เนี่ยไม่มีแสงแดดนะครับมีมาก็แป๊บเดียวนะครับผมก็เลย ขี้เกียจยกออกนะครับ พอยกเข้ายกออกพอยกออกไปมันก็ไม่มีแสงแดดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ยกนะครับก็เอาไว้เลี้ยงในบ้านนี่แหละ นะครับมันก็กินอาหารดีอยู่นะครับ เลี้ยงในบ้านไม่มีแดดแต่ว่าเราก็เปิดไฟเนาะ เปิดหลอดไฟให้ตลอด เวลาเลยนะครับ แต่ตอนกลางคืนผมจะปิดไฟไว้นะครับเพราะว่าผมกลัวแมงเม่า บินเข้ามานะครับถ้าแมงเม่าบินเข้ามานี่มันก็จะมีมดตามมา ผมก็เลยปิดไฟนะครับกลางคืน ถ้าฝนตกแล้วแมงเม่าจะเยอะนะครับแถวบ้านผมมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แมงเม่าจะเยอะมากแมงเม่านี้ก็จะเป็นตัว ล่อมดนะครับ เข้าบ้าน นะครับ เพราะมันมาแมงเม่าเวลามันเข้ามาบินตอมไฟแล้วมันก็จะหล่นร่วงลงตามพื้นอย่างเงี้ยนะครับมดก็เข้ามาโดยเฉพาะมดคัน นะครับมดคันตัวเล็กๆอะครับ มันจะเข้ามา พอมันเข้ามาแล้วนะครับมันเห็นตั๊กแตนอยู่ในเนี้ยมันก็จะมุดเข้ามาได้นะครับ ตามคอกเนี่ยมันก็จะเข้ามาได้ นี่ครับ ใบไผ่มันก็กินดีนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนช่วงเล็กๆตอนที่มันออกจากไข่ใหม่ๆช่วงอาทิตย์แรกๆตัวเล็กๆอยู่เนี่ยอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยกินมากเท่าไหร่มันจะกินแต่ใบกล้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหญ้าเนี่ยก็จะเป็นหญ้าหวาน ที่มันกินชอบกินหญ้าใบอ่อนๆนิ่มๆอย่างเงี้ยครับ แต่หญ้าใบแข็งๆอย่างเงี้ยมันจะกินน้อยนะครับช่วง ผมลองเอาให้ ช่วงที่มันเล็กๆอะครับอย่างใบไผ่เนี่ยเมื่อตอนเล็กๆผมก็เคยเอาให้มันก็ไม่กินนะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่กินแต่ว่าตอนนี้เอาให้ไปเนี่ยกิน นี่ครับกลางคืนเนี่ยให้กินดีนะครับตอนนี้มันก็กำลังกินอาหารกัน พวกที่พักผ่อนก็พักผ่อนอยู่ข้างบนนะครับนี่ พวกนี้ก็พักผ่อนกันอยู่ข้างบน พวกที่กินอาหารก็กินอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับวันนี้ พาดูตั๊กแตนนะครับนอนในบ้านอีกหนึ่งคืนครับผม